One, two, three.
너를 만나 참 행복했어. 나 이토록 사랑할 수 있었던 걸. 아직 어리고 모자란 내 맘 따뜻한 이해로 다 안아줘서. 잘했어.
사랑해요. 감사합니다.
감사합니다.
อยากจะเรียกเธอดังๆว่าที่รักที่รักคนที่ไม่เคยให้ใครที่รักที่รักฉันรักเธอหมดหัวใจอยากตื่นขึ้นมาได้เห็นเธอได้ชูมือเธอและเรื่อยไปทั้งตัวและใจยกให้เธอ ที่รักที่รัก อยากจะเรียกเธอดังๆว่าที่รักที่รักคนที่ไม่เคยให้ใครที่รักที่รักฉันรักเธอหมดหัวใจอยากตื่นขึ้นมาได้เห็นเธอได้ชูมือเธอและเรื่อยไปทั้งตัวและใจยกให้เธอ
ขออีก
โอเค เริ่มกันที่ สิบเอ็ด บาท จับเวลานะ ถ้าพร้อมแล้ว สิบ นาที เริ่มครับ มาเลยครับ ด้านนี้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทครับ
โอ้โห
มาแล้วครับ เดี๋ยวเวลาขึ้นหน้าจอนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาท
ด้านโน้นครับ
ใครอีก ใครอีกฮะ
ทางโน้นครับทางโน้นทางโน้น
อ่ะใครจะประมูลชูชูมือนะพูดคำว่าป๊อกกี้นิดหนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท ว้าว
แปลว่าเลขต่อไปต้องหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทแล้วใช่ไหมฮะ
อ่ะก็เป็นไปได้ ก็เป็นไปได้
มีด้านนี้ครับ
มีมีฝั่งนู้นด้วยนะ ด้านนู้นก่อน ด้านนู้นก่อน คุณด้านนู้นก่อน
สามล้าน
ยังยังเฮียใจเย็น
โอ้โห
โอ้ยเฮีย เฮียออกตัวแรงมาก
เอาได้ยินอย่างนั้นจริงๆ
เออยังสิ เท่าไหร่ สามพันบาท
สามพันบาททางนี้ครับผม
สามพันบาทครับ สี่พันบาทครับ ด้านนี้สี่พันนะ
สี่พันบาท
ห้าพัน
ห้าพัน
ตอนนี้
ห้าพันบาท
บาท
อยู่ที่ห้าพันครับ
ฮะ
เวลาเดินไปเรื่อยๆ หกพันแล้วครับหกพันครับ
หกพันครับ หกพัน
หกพันฮะ
ชั้นสองชั้นสามร่วมประมูลได้นะครับ
ได้หมดได้
มีไหม
ผม
หมดยกมือขึ้นมา
ครับ
ชูมือขึ้นมา แต่ตอนนี้ที่สะพายคือ lucky fan ไม่มีใครโหวตเลยนะฮะ ไม่มีใครประมูลเลยนะฮะ ผมคาดหวังกับกลุ่มคุณมากเลยนะฮะ คุณนั่งกันนิ่งเลย เจ็ดพันบาทครับ เจ็ดพันครับ
เจ็ดพันบาทแล้วฮะ
เจ็ดพันอ่า lucky fan บอก ถ้ายังไม่ห้าหลัก ยังไม่ประมูล
ทางไหนครับทางไหน
หนึ่งหมื่นหนึ่ง
หนึ่ง
อ่าหนึ่ง
หมื่น
หมื่นบาท
หมื่น
หนึ่งหมื่น
ครับ
ด้านนี้ยังไงดี ประมูลต่อไหม ประมูลต่อไหม
มีอีกไหมครับ มีอีกไหมครับ
อ่า ประมูลต่อไหม ตอนนี้หนึ่งหมื่นนะ เวลายังไม่หมด เวลายังไม่หมดหนึ่งหมื่นมีใครมากกว่านี้ไหม
หนึ่งหมื่นครับ
ไม่มีขั้นต่ำนะ
นี่นี่ข้างบนครับข้างบนชั้นสองครับ
อะไรนะครับ หมื่นห้าครับข้างบนครับ
หมื่นห้าครับผม
ด้านบนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาท ต่อครับ ต่อครับ อย่านิ่งกันสิ อย่านิ่งกัน
매일같이 having dreams about you. 너에겐 비밀이야 그런 꿈. Nobody knows.
You're bad.
맘에 들어.
Oh yeah. 머릿속에 네가 머물러 헤집고는 또
Tinitigan ko, nilapitan ko, hanggang sa may diwata.
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บมีนแมกกาซีนผมโทมัสนะครับ
ผมลาเต้ครับผม
ครับพวกเรามาจาก Domundi ครับอ๋อครับสำหรับผมนะครับก็อยากซื้อเสื้อผ้าให้ครับซื้อเสื้อผ้าให้รุ่นน้องนะครับ
อ่าผมผมก็รุ่นน้องคุณนะ
เราจะไม่บอก คุณพี่ของผม
อ๋ออ๋อขอโทษครับครับผมผมว่าผมซื้อเสื้อเสื้อกล้ามให้ตัวเองดีกว่าครับเพราะว่าช่วงนี้ขาดแคลนเสื้อกล้ามออกกำลังกายครับแบบตัวเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วครับ
어쩌나 저쩌나 하루가 멀다 하고 네가 좋아져 나 내가 성격이 덜렁대고 좀 몰랐어. 그치만 널 위해선 절대로 안 몰랐어.
같이 부르자 그 노래 하나씩 이어폰에 나눠 끼니 사이가 좋네. 난 내 눈에 스케치 위에 맨날 go.
อืม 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 หายาก อืม อืมอืมอร่อยอืม โคตรอร่อยอืม
ถ้ารักแท้ถูกสร้างขึ้นมาในจักรวาลแล้วไซร้ ต่อให้ไกลแสนไกล ณ โลกไหน สองดวงใจก็จะหากันจนเจอ
ทำถึงเกินถ้าหน้าแห้งกันแดดตัวไหนดีมาเดี๋ยวเราบอกพร้อมกันเลยนะสีม่วงหอมพันลีค่ะจริงหอมแล้วหอมอยู่หอมต่อนะทุกคนอยากได้ต้องรีบต้องรีบตอนนี้น้องคือ warm ตัวรอ รอพี่ซี่ซี่อยู่หลังกล้องแล้ว
ยังพันเตวิสุงวิสุงรักนทายาติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามา ทุติยัมปีมยังพันเตวิสุงวิสุงรักนทายาติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามาตาติยัมปีมยังพันเตวิสุงวิสุงรักนทายาติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามา แล้วก็ประเคนเรื่อยไปเลย
Birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับเซอร์ไพรส์จริงนะฮะ
อธิษฐานก่อน อธิษฐาน อธิษฐานก่อน
ขอบคุณครับ
หวานละมุนละไมอยู่ในทุกตอนหวานทุกความรู้สึกไม่มีวันจางหาย
ก็บางวันเธอก็หวานอย่างกับสตรอเบอรี่บางวันก็เหมือนกับช็อกโกแลตที่คนจะนมเปลี่ยนสีบางวันไม่หวานแต่ขมนิดๆ like a cup of coffee.
หล่อครับ หล่อมากเลยน่ารักยิ้มให้ดูหน่อยครับ กลิบคุ้มกลิ่มโอ้ยเจ็บเปิดต่อยพี่ทำไม
Woke up feeling real good today. Yeah, my skin's got a really nice glow today. So I'm about to go and show it off. I'm enjoying my company, and you know we're sounding like.
เก๊กอะไร หยอกเล่น
꽃이 피는 데 필요한 몇 가지
따스한 햇살 말해질 않는 너
꽃이 피는 데 필요한 몇 가지
따스한 햇살 말해질 않는 너
Yes, I love
また日が昇る頃に口ずさむメロディー。
다친데도 길을 걸어 kiss me. 쉽지 않음 내가 쉽게 easy. Stage.
I don't know how it gets better than this. You take my hand.
อ๋อมาสายไหมคะ
ไม่สายครับเพราะว่าพี่ท็อปไลน์มาบอกเมื่อคืนว่าห้ามสาย
เออแล้วทำไมเวลาแม่ไลน์มาบอกว่าห้ามสายเน็ตชอบสาย
ไม่เคยสาย
เออ อ่า คุณจะเจอฉันในชั้นศาลนะคะ เจอในชั้นศาลเลยค่ะถ้าคุณพูดแบบเนี้ย นัดทนายเลยถ้างั้นไก่เกลี่ยด่วน คุณเดินถามหาหลักฐานดิฉันนะคะเอาเอาเอาสัมภาระเยอะ ไปไหนล่ะ ไม่เอาวันนี้แม่จะถ่าย Vlog Week เออสะบัดหน้าไปไหนนะเราฟิลเตอร์มันหลุดลูก <laughs> ยิ้มหวานก่อนส่งจูบกระพริบตาปิงปิง อ่าให้หัวใจพี่พี่ อ่า <laughs> เฮีย ไปแล้วเหรอเออ เออ <laughs> เจ๊ละ เฮียไปไหนไปแล้วเหรอครับ
จะไปใน
มีอะไรจะฝากไหมครับ
จะไปในใจหนูไม่ได้ไปไหนไกลหรอกอยู่ในใจหนูเสมอ
เอาแล้วทำไมไม่เอาไปดูแลเองหนูไปไหน
หนูไปไหนเดี๋ยวหนูไปทำงานตอนบ่าย
อ่าฝาก
ตอนนี้
ฝากดูแลไหม
หนูก็อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงไหนชี้ ไม่ได้อยู่ตรงนี้เหรอ เอา <laughs> โอ้ยหวาน ทำไมชายคู่นี้ถึงมาคนเดียวครับวันนี้ข้างกายว่างเปลี่ยวเปล่าเหงาหงอย ทำไมคุณมาคนเดียวครับ เอา ใคร ตัวเล็กๆไหมสูงประมาณเท่าไหร่บอกบอกรูปพรรณสันฐานประมาณไหล่ไหม เออสูงเท่าไหร่หน้าตาประมาณไหนจิ้มลิ้มไหม <laughs> ไอ หาอะไรครับ หาอะไรมาครับ
มีใครหาผมอยู่หรือเปล่าครับ
เออเริ่มแล้ว
พี่พี่เขาบอกว่า ตัวเล็กๆหน้าตาจิ้มลิ้ม
อ๋อสูงเขาบอกสูงเท่าไหร่เขาว่างี้
สูงเท่าไหร่ใช่
อ่า
นี่ผมพอจะใช่ไหมครับ
เดี๋ยวขอดูก่อนนะ อ่า เขาบอกว่าต้องมีดอกไม้ที่ไหล่เอ้ย
วิวันนี้พกมาด้วย
คล้ายอยู่คล้ายอยู่เอ๊ะ
คนที่เก๊กเมื่อกี้อยู่ไหนครับ
หาใครนะคะ
หาคนที่เก๊กเมื่อกี้
คนขี้เกียจลองลองตะโกนเรียกดูค่ะ
คนขี้เก๊กอยู่ไหนครับ
นี่ครับ
ปิดหน้าดีนะ
เออ หันกลับมามองเลิศ
Mentor mentor จัดการหน่อยเอาท่าอะไร เออ น่ารักมากลูกแม่ วิดีโอ เอ้ยได้อะไรอ่ะเฮ้ย ช็อกเออเออเออ
มา หนึ่งสองสาม ติดเธอไม่ไหว ขอดีขอดีขอดี ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่รีบไป ฝนยังไม่จางกลับไปเดี๋ยวไม่สบายก่อน
อ่ะตามแต่งมาละดิ
ก่อน ไม่สบายอยู่ก่อนไหม ขอดีขอดีขอดี
ใครซื้อให้
อ้วง
ว้า
แต่เงินแม่
<laughs> อ้วงซื้อแต่เงินแม่เพราะอ้วงกดเอง เขาซื้อมาฝากเมื่อเช้ากินสองกล่องแล้วเขาบอกว่าเขาซื้อฝากเจ้าสองกล่องอ่า อ่าแซวแซวนะมีคนแซว
เด็กเสิร์ฟหายไปแล้ว
เด็กเสิร์ฟเหรอเด็กเสิร์ฟ
มีคนซื้อของอะไรให้ ฉันไม่เห็นมีใครให้ซื้อ
แม่ซื้อให้ทุกวันค่ะน้องเนทหยุดนะแม่ซื้อทุกวันลูกเขาบอกอ้วงกำลังแต่งตัวอยู่ให้เจอกินกอง เออ เอออ่ะอิจฉาอิจฉามีคนอิจฉาเตอร์
กินไหมพี่เนท
เออ
ไม่เป็นไรเตอร์พี่ไม่อยากแย่ง
กินไหมพ่อ
กินให้หมดแล้วกันนะอ้วงจะได้ไม่เสียใจโอเคไหม
ไม่เอาค่ะ
อันเหงา
อ่ะ
อ้าวหิวข้าว
อะไร
ทำไมกินหลายกล่อง
ไม่ได้หลายกล่องอันนี้ของฉันอันนี้ของเจ้ย
นะหนูซื้อมาหรอ
ซื้อมาเพราะเจ้ยไม่มา
แล้วทำไมถึงไม่มาพร้อมกัน
อ่ะอยู่ที่เดียวกัน
เอ้า แล้วเดี๋ยวมาเจอกันหรือเปล่า
จะไม่ให้ดูนะคะ
อ่าเขาไม่ให้ดูนะคะเขาจะถ่ายคลิปว่าซื้อข้าวมาฝากเจอค่ะเขาไม่ให้เธอดู
ไม่ให้ดู
อ่า
ยังไม่พูดเลย
แล้วเจ๊กินด้วยได้ไหม
ได้
อ้าวแล้วเจ๊จะกินอะไร
เดี๋ยวเจอมาวีเอง เดี๋ยวเจอมาจัดการเอง
วันนี้มาทำอะไรคนเขาสงสัยแต่ว่า เราบอกได้ไหม
มาปิด
เอ๊ะ
มาถ่ายรูป
ถ่ายรูปเล่น
ถ่ายรูปเล่นทางบ้านเลย
อุ้ย ดูทำหน้าดูดูดูทำหน้า อ๋อ หนูหนูพูดอะไรออกไป เออขอโทษนะคะ รออะไรอยู่ปะคะ
อ่าเปล่าครับ พอดีรอ
อืม
พูดไม่ได้
เอ้า <laughs> บรรยากาศมันโอเคนะคะลมมันพัดผมแบบ
ใช่ครับ
เออ
คือค่อนข้างอากาศดีเลยวันนี้ค่อนข้างอากาศดี
ครับ
ลมพัดแรงมากช่วงนี้
ครับ อากาศดี เพราะมีอะไร
เพราะมีแฟน
ฮะ หนู
นี่
อ๋อ โชคดีไปนะ
อันนี้
โชคดีไปนะ อืม มาเย็นแต่ยังยังหล่ออยู่
มาเย็นแต่ยังหล่อ ไม่
เพราะคนอื่นเขามาเช้าวันเนี้ย
ไม่ผมมามาเช้าก็หล่อแต่ว่าแต่ว่าอันนี้ผมต่อให้คนอื่นมาก่อนก็เลยแบบ
เรามาเช้าก็หล่อ
อาจจะหล่อหล่อช้ากว่า
เก๋เก๋ทุกวันอืม
เก๋อยู่แล้ว ทุกวันอยู่แล้ว
อืมเอามามาทำอะไรวันนี้ไหนพูด
นี่ถ่าย วันนี้นะครับมาทำอะไรอะพี่ มาถ่ายรูปเอ๊ะถ่ายรูป
เออ มาถ่ายรูปวันนี้เรามีเตรียมตัวสำหรับอะไรใหม่ๆเยอะแยะ
ใช่ครับ <laughs> แต่ว่าถ่ายอะไรต้องต้องรอติดตามชมครับ
โห หนูก็เป็นโฆษณาเกิน
อ๋อเป็นโฆษณาเกินงั้นเมื่อกี้ตัดออกครับ
อ่ะตัดออกได้แล้วตัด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 
โอเค โอเคตัดออกโอเค
แต่เมื่อกี้บอกว่าอยากให้ถ่าย feel ไหน แอค เจ๊เจ๊แผ่นกล้องอยู่บนนึงแอค เอาให้เก๋เอาให้ถึง นี่นะ อันนี้มี dolly ให้ด้วยนะ คนอื่นไม่มีนะหนู เฮ้ย ว้าว ว้าว ว้าว
เอาครับ
อะไรครับ
<coughs> เอาไปยัง
ยังครับ
เขาบอกเพลงไงมะ
อืม จะถ่ายแล้วนะ
โอเค
อ่า อ่ะ มาถ่ายแล้ว
ครับผม
หนูแล้วจริงจังเกิน
เอ้า
เขาคิดถึงพี่พี่คิดถึงเฉยๆ
อ๋อครับผม
เออ
คิดถึงกันครับ
นี่ป้าพูดงี้เขาเขิน หลอกยังไม่ได้ถ่าย
จบ
ถ่ายแล้ว
โอ้อ่ะโอเค
ยังยัง
ถ่ายยังอ่ะ
ให้ทายว่าถ่ายหรือยัง
ไม่ได้ถ่ายละ
ไหนขอดูแบบลุคที่หล่อที่สุดของวันนี้ของน้องเต้หน่อย
คือ ของวันนี้ครับ
ครับ อืม
ชุดนี้เหรอ
ขอดูหน้าที่หล่อที่สุดที่คิดว่าแบบตายแน่คนดูตายแน่
อืม
<laughs> หนู
ก็ ซ้ายขวาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ่า
เนี่ยครับ
ขอหนึ่งแชะ
แชะ
ประมาณหกโมงเย็น วันที่สองนะครับที่ไปทำกันมา
ผัดกันสิ
พี่ต้นบอกว่าเอก กูทนไม่ไหวแล้ว
อืม
กูกูขอไปอยู่กับมึงกูขอไปนอนกับมึงได้ไหม
อยากกัดฟันให้พอแล้วเนาะ อืม
พี่เอกบอกว่า
นะ
มึงมีอะไร มีอะไรเป็นอะไรเขานึกว่ามีใคร
ตอนนี้มาทำอะไร
ครับ
น้องเจมมาทำอะไร
ไม่บอกครับ
เอา
นู่นไปถามพี่เขานู่นครับ
พี่คนนู้นพี่คนไหน
ไม่บอกครับ
เอาไอ้เจไม่รู้อะไรเลยหนู จะหลอกถามเด็กไม่บอกเอ๊ะเดี๋ยวดูข้างซ้ายเออข้างขวา
ไม่บอก
น่ารักหมดเลย สรุปบอกไหม
ไม่บอก
สายตาของเธอก็แลเห็นเสือโคร่งตัวใหญ่มหึมา ติดอยู่ในจันของนายพราน มาลาไม่ได้กลัวเสือสักนิด เธอเดินเข้าไปหาเสือด้วยท่าทีที่องอาจ เอ่ยถามเสือด้วยน้ำเสียงที่สงสัย
เจ้าเสือ เรื่องอะไรเจ้าถึงได้เข้าไปอยู่ในนั้นเล่า
ข้าไม่ได้ตั้งใจเข้ามาอยู่ในจันนี่หรอก แต่เป็นเพราะเจ้าพรานป่านะสิ มันเอาจันมาดักข้า ข้าไม่ทันระวังตัว เลยเสียท่ามันจนได้ ว่าแต่เจ้าเถอะแม่หนูน้อย พอจะช่วยเหลือข้าให้ออกไปพบอิสระภาพได้หรือเปล่าล่ะเหรอ
โอ้ย ไม่ได้หรอกเจ้าเสือ
เอ้า ทำไมล่ะแม่หนูน้อยฮะ
เดี๋ยวในพรานเขารู้เข้า เขาก็ได้ตีข้าตายนะสิ
โอ้ ไม่มีใครไปบอกนายพรานเขาจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าเจ้ามาช่วยเหลือข้าล่ะ
เออแต่
เอาอย่างนี้ไหมล่ะเออ ถ้าเจ้าช่วยข้า
ไม่มีแผลเลยเนี่ยแผลหายไวมาก
ยาดีใช่ไหม
ใช่ ไม่ทักเลยว่าเป็นอีกข้างหนึ่ง
ไม่ทักไม่ทัก
ใช่
ไม่ขัดอยู่นะเอ้ยสวยเป็นแบบที่ขาแต่ว่าทำไมวันนี้หน้าสวย
โทษทีนะแบบถ้าทารองพื้นที่ขาอะไรก็ทาไปละ
เออน่ะ ไอเม็ดข้าว มันมาเลยมันจัดจัดแล้วนะขอจัดจัดหน่อย
ยัง ยัง
ยัง
ข้าวยังไม่มา
ยัง ยัง ยังไม่หยุดหรอกจะถ่ายชั่วโมงหนึ่งเป็นบล็อกเม็ดข้าว
ก็รู้แหละว่าคิดถึงน่ะ
ง่า
แค่หาย
เดี๋ยวจะเอาของขวัญไปให้พี่แม็กกันนะครับทุกคนไปเลยดีกว่า พี่แม็ก นี่ครับ สุขสันต์วันครบรอบห้าปีครับผม แม็กนัทครับ
อะไรอ่ะ
<laughs> นี่
รูปเหรอ
ให้ลองเปิดดูก่อนจะไม่ใบ้จะให้พี่แม็กแกะเองแล้วก็ดูเองเลยว่าเป็นอะไรวะ
โอ้ว้า
นะครับ
วเซอร์ไพรส์
นานๆที
เซอร์ไพรส์
น้องไม่เคยทำอะไรให้เลยน้องก็อยากทำให้บ้างครับ วันครบรอบ เอ้ยอยู่นี่อยู่นี่
โอเคโอเค ขอเช็ครอบๆก่อนไงว่ามีอะไรบ้างจะได้แบบเปิดของใหญ่ทีเดียวเลย
<laughs> อ๋อ อืม
เปิดเลยนะ
เปิดเลย
โอ้ ขอดูก่อนทุกคนแล้วกัน เฮ้ย
<laughs> ก็เป็นแบบ
เฮ้ย
ของเล็กๆน้อยๆนะครับ
เฮ้ย
ไม่รู้ว่าพี่แม็กชอบหรือเปล่าให้ทายเป็นรูปอะไร
โอ้ พุดดิ้งกับเดซี่ไง ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
อุ้ยในกล้องเห็นปะตอนแกะเนี้ยเห็นอยู่ใช่ไหม
เห็น เห็นเห็นเห็นชัดเลย
เฮ้ยน่ารักมากทำเองปะเนี่ย
โอ้โห วาดเองหมดเลยแล้วก็เนี่ยฮะ ครับก็อันนี้แบบนัดวาดเองเลยแล้วก็ระบายสีด้วยแล้วก็ไปทำมาแบบสองวันถึงจะเสร็จ วันเดียวไม่เสร็จด้วย
โอ้ โห
ครับ
โห
ถือว่า
เฮ้ย
ตั้งใจมาเซอร์ไพรส์
เก่งนะเนี่ยเก็บรายละเอียดแบบน่ารักมาก
ใช่แต่ก็
เฮ้ย
มีเอาจริงคุณครูก็ช่วยนัดนิดนึงครับไม่งั้นน้องนัดก็ไม่งั้นไม่ออกมาสวยขนาดนี้แน่
อ๋อโอเค เฮ้ยแต่สวยถือว่าสวยมากน่ารักมาก
ใช่แต่ว่าความตั้งใจอ่ะอันนี้ตั้งแบบแอบไปซุ่มมา
โอ้ โหขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ขอบคุณมากนะ
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวจะเอาแขวนไปที่ห้องเลยครั้งต่อไปไลฟ์ทุกคนจะได้เห็นแน่นอน
บอกว่า นี่เลย เตรียมมาให้เรียบร้อยครับพร้อมไม่แม็กแขวนได้เลย
อ๋ออ๋อ <laughs> ได้ ขึงไว้เรียบร้อยดีนะ
เอาไปแขวนที่ห้องด้วยนะครับ
ไว้แบบนี้เลยได้แบบนี้ขึงได้แน่นอนได้แล้วไปแขวนไว้ที่ห้องอุ้ยขอบคุณมากนะ
ได้
ขอบคุณมาก น่ารักจริง
อืม
แบบเก่งมากสวยมากแต่เดซี่น่าดุมากแบบว่า
อ่า
อย่าทำอะไรผิดนะเจ้านุช อย่างเงี้ย
ปกติพุดดิ้งดุเยอะแล้วไงให้เดซี่แบบมาคุมพุดดิ้งอีกทีอันนี้เป็นแผนของนัท
ใช่ พุดดิ้ง พุดดิ้งยังดูแบบ ปกติใช่ป่ะแต่เดซี่แบบ
อืม
กูเห็นอยู่นะไอ้นุชอย่างเงี้ย
อืม แล้วพุดดิ้งมีอันนี้ด้วยนะอันนี้คือเป็นแบบ
<laughs> น่ารักมาก
เป็นพี่หมีแล้วก็กระดิ่งสีแดงอันนี้พุดดิ้งห้อยอยู่จริงๆนะครับพี่แม็ก
ใช่ ไม่แน่ใจอ่ะแต่แต่แต่
เพราะนัทเอามาจากรูปพุดดิ้งเลย
อ๋อแสดงว่าพุดดิ้งมีเสื้อเยอะเลย แต่ว่าน่าจะเป็นหนึ่งในเสื้อเพราะว่าคุณคุ้นอยู่นะโอ้ยขอบคุณมากนะขอบคุณมากนะขอบคุณมากครับ
อ่า อ่า
ขอบคุณครับผมไม่คิดว่าจะ เป็นแบบของขวัญน่ารักมากขนาดนี้ขอบคุณมากนะ
ก็ จากน้องนัทให้พี่แม็กนะครับ
ขอบคุณครับ
ว่าจะชอบครับ ครับ
ขอบคุณนะ น่ารักมาก
อืม ให้พี่แม็กครับ ทูพี่แม็ก
ขอบคุณครับ
ถ้าฉันจำเป็นต้องดีกับใคร ก็ขอให้เป็นเธอดีกับเธอได้ไหม ขอสักสนนะ baby I'm not the boy you know me จะดื้อแค่เพียงกับเธอเท่านั้นฉันจะ ดื้อ กับเธอทุกวันดื้อ กับเธอเท่านั้น